สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ช่วงนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็มีการซ้อมเตรียมงานต่างๆ เพื่อที่จะเปิดฤดูกาลใหม่พี่น้อง เปิดฤดูกาลใหม่อ่าตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็เตรียมโตคือกัน เตรียมโตว่าแม่นหมอร้องหมอลำคือกัน เตรียมไปม่วนเพิ่นว่าเนาะ เตรียมไปม่วนนะคะบ่แม่นเตรียมไปมั่ว อืม มั่วหยัง มั่วหน้าฮ้านว่าซั่น บ่แน่คือกันว่าซั่น ทั้งม่วนทั้งมั่วนั่นล่ะว่าซั่นเนาะ เออ เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย เตรียมไปม่วนหน้าฮ้าน หลายคนก็ว่าข้อยสิไปมั่วหน้าฮ้านว่าซั่น อ้าว ก็เตรียมตัวเตรียมตน ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วช่วงนี้ก็เห็นบอสโจเพิ่นโปรโมทเพลงใหม่เนาะพี่น้อง เร็วๆนี้เพิ่นว่านะคะ สายเลือดนักสู้ค่ะพี่น้อง สายเลือดนักสู้เป็นจังใดลูกชายของเจ้าเก่งบ่เพิ่นว่าเนาะ ดี เอ็น เอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชายเพิ่นว่า พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย บัดถึงเส้นชัย แล้วพ่อบ่อยู่ เป็นจังใดพี่น้องคะ ฟังแล้วกะบอกได้เลยว่า คือความรู้สึกบทเพลงนี้นะพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่าบอสโจถ้าสมมุติเราขึ้นไปห้องเทิงเวทีเทื่อแรกเนี่ย เราไห้คักๆพี่น้อง เข้าห้องอัดกะย้านอยู่ เข้าห้องอัดกะย้านไห้อยู่พี่น้อง สายเลือดนักสู้ก็น่าจะเป็นอีกบทเพลงที่กลั่นกรองออกมาจากเรื่องราวชีวิต ชีวิตจริงของบอสโจ เพราะว่าก็เห็นเพิ่นโปรโมทเนาะในในส่วนนี้ คือจะเว้าถึงคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา ผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวพี่น้องคะ ขออนุญาตเห็นเพิ่นเอาคลิปเก่าย้อนไปเมื่อห้าปี แป๊บเดียวนะคะพี่น้องคลิปนี้ห้าปีแล้ว บอสโจเพิ่นเอามาให้เบิ่ง แต่ว่าสาวน้ำยืนจะขอหยิบมาจากนิดนึงพี่น้อง บางช่วงบางตอนที่พอสงกรานต์เพิ่นเว้าในคลิปแล้วกันเนาะ นี่บอสโจเพิ่นโพสต์ ดูคลิปนี้ทำไมน้ำตาผมไหล สายเลือดนักสู้ พ่อในวันนั้นกับผมในวันนี้ คลิปนี้เมื่อห้าปีเพิ่นว่า เอานิดนึงพี่น้องให้พี่น้องได้ ได้ได้เบิ่งนิดนึงหม่องนี้นะคะ
ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามแฟนคลับเด้อ
ครับ
ขอบคุณที่ให้แห้งใจแห้งเชีย
คุณประสบการณ์ดีใจวะครับสาวน้อยเพชรมาถึงจุดนี้ครับ
โอ้ยคิดว่าที่บ่มียังที่อีกหรอกครับ ตั้งแต่สมัยผม
<laughs> เออ
คิดว่าที่บ่มีนี่นุ่มโจเห็ดคักอยู่เออเพราะนุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยอย่าย่องส้นอย่าย่องลูกไส้เจ้าของไหมล่ะค่อยๆว่าเขาเจ้าสิว่าย่องลูกไส้เจ้าของ
เออ บ่ได้บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขากำปั้นไหมเฮาบ่มีหยังไหมเฮา
<laughs> ครับ ครับ
นับจากศูนย์ไหม
ครับ
เฮานับจากศูนย์ไหม
ตั้งแต่สมัยยังก่อขายบักที่ขายในขี้ขามบ่ติ
ขายตั้งแต่ขายในคำ
อยู่รถก๋วยเตี๋ยวบ่ติ
อยู่ก๋วยเตี๋ยวขายในคำถุงละห้าสิบตังค์
ครับ
บักโซดินถุงละห้าสิบตังค์จนมาเท่าทุกมือนี่เขาขายยี่ห้อละยี่สิบบาทเออ
โอ้ <laughs>
มาสมัยลูกชายละกับทีมงานของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุณอำนาจ
ครับ ถือว่าลมลุกคลุกคลานมากมาธรรมดา
มีคุณอำนาจ คุณอำนาจคุณมโนภคุณอาคมแล้วก็ลูกชายหลานุ่มโจเป็นผู้ตั้งผู้ตีซอยสนับสนุนขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนล่ะครับ
นะครับ นี่แหละ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นคลิปของคุณพ่อสงกรานต์เมื่อที่เพิ่นกับบอสโจไปซื้อที่ที่เป็นอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงหม่องนี้เนาะซึ่งหลายคน เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามว่าได้เบิ่งตั้งแต่มือบอสโจหอบเงินไปซื้อที่หม่องนี้ที่ดินก็คือที่ดินเด้ค่ะพี่น้องที่ดินเปล่าๆโล่งๆนะคะแนมไปแปนเอือเติดคือว่าเนาะแต่มื้อนั้นคุณพ่อสงกรานต์ยังภาคภูมิใจในโตลูกนะคะพี่น้องในโตลูกๆที่ซอยกันสร้างซอยกันสู่คือว่าเนาะพ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่โดยเฉพาะหนุ่มโจพี่น้องสู่คักสู่แน่อีหลีมื้อนั้นมีเงินซื้อที่พ่อสงกรานต์ยังภาคภูมิใจกับลูกชายแล้วมื้อนี้นะพี่น้องที่มองหันห้าปีผ่านไปสิ่งปลูกสร้างบ่ว่าจะเป็นบ้านเป็นโดมสาวน้อยเป็นอ่าอ่าบ้านพักเนาะเป็นบ้านพักอาจารย์นักดนตรีบ้านพักหมอร้องหมอลำพี่น้องสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นเป็นอาณาจักรจนเฮาใส่คำว่าอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาณาจักรนะคะที่สร้างสรรค์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานเฮาเป็นลำเพลินนะคะพี่น้องสมกับที่บอสโจเพิ่นว่าน่ะตอนที่เพิ่นซื้อน่ะก็คือก็คือเว้าไว้ว่าให้หม่องนี้เป็นเป็นหม่องพื้นที่เป็นสถานที่ไว้สืบสานวัฒนธรรมต่อไปพี่น้องคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อตั้งขึ้นปีเดียวกันกับที่บอสโจเกิดสี่สิบ สี่สิบเอ็ดปีแล้วเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อตั้งขึ้นโดยคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาตอนปีบอสโจเกิดพี่น้อง แล้วเมื่อที่ซื้อที่หม่องอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่าที่ดินก็คือที่ดินแปลนเออเติดนั่นคุณพ่อภูมิใจพ่อสงกรานต์ภูมิใจกับโตลูกชายแฮงแต่พี่น้องเอ้ยป่านนี้อีพ่อแฮงสิยิ้มอยู่เทิงฟ้าพุ่นนะคะคือสิยิ้มแนมเบิ่งลูกชายอยู่เทิงฟ้าพุ่นพี่น้องคะฮอดมื้อนี้คือสุดยอดที่สุดแล้วกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับคำว่าบอสโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องแล้วเพิ่นก็จะกลั่นกรองผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าสายเลือดนักสู้เป็นจังใดลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อส่งต่อมาฮอดลูกชายพ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมายบัดถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่สายเลือดนักสู้พี่น้องสาวน้ำยืนว่าจังใดจังใดเพลงนี้นะอย่าว่าแต่บอสโจเองสิให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังก็ให้คือกันพี่น้องขนาดเบิ่งหันไปเบิ่งคลิปนำเพิ่นน้ำตายังสิไหลนำพี่น้องเพราะว่าคิดฮอดอีพ่อเล่าเออคิดฮอดคุณพ่อสงกรานต์พี่น้องสมัยตะกี้สาวน้ำยืนเคยจ้างวงคุณพ่อสงกรานต์นี่ล่ะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงทางอุบลพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้ย่างไปหลังฮ้านพาศิลปินพานักร้องไปขึ้นเวทีคุณพ่อก็จะบอกไปไหว้พระในรถก่อนเด้อลูกอืมไปไหว้พระในรถก่อนเด้อลูกนะคะซึ่งก็เคยมีโอกาสได้ไปไหว้พระคือว่านะคะพี่น้องก็ยังคิดฮอดคิดถึงจนฮอดซุมื้อนี้พี่น้องค่ะนี่คือนี่คือสิ่งที่แบบเห็นแล้วก็แบบน้ำตาสิไหลพี่น้องอีพ่อเอ้ยยิ้มอยู่เทิงฟ้าพุ่นเด้อค่ะยิ้มอยู่เทิงฟ้าเบิ่งความสำเร็จของบอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรื่องราวของการต่อสู้ของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือจังบอสโจเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้เลยทีเดียวนะคะพี่น้องสู้บ่ถอยกับประสบความสำเร็จคือว่าและบทเพลงที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของบอสโจพี่น้องค่ะสายเลือดนักสู้เร็วๆนี้นะคะกับฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจคือว่าเนาะพี่น้องเนาะบอกสู่กันฟังพี่น้องค่ะข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำมีหยังพอเว้าสู่กันฟังกะเอามาคุยกันนี่ละนะคะฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ